เลือดออกก็เลยปะทุอารมณ์ขึ้น ฟังเสียงคุณต้นเป็นญาติของคุณ
สัตว์ตรวจอะไร
Not me นะ Not me Not me Not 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 me not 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 me not me ไม่ใช่ฉันแน่นอนฉันไม่ได้เป็น ตอนนี้ไม่มีแขกรับเชิญ ไม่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 ยังไม่เล่นยังไม่เล่น รอเริ่มเกม มาแล้ว อุ้ย ตาแรกก็ได้เป็น impostor เลย ว้าว
ไม่ไม่รับฝ้ายน้องก่อนเหรอไม่รับอ่ะ
นะฮะท่านเนี่ยต้องลงมาเช็คบิลหรือตรวจสอบที่สวนสัตว์สงขลาเมื่อเก้งสองตัวหายไปคุณผู้ชมดูนะฮะ
ฮะ
แอดมินเหรอ
สี่เจ้าหน้าที่สี่เจ้าหน้าที่ก็คือผอสงขลา
แอดมิน
คุณเฉลิมวุฒิ
นี่ฮะย้ายไปปฏิบัติการเนี่ยนะครับ
รักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิตสังกัดสวนสัตว์ดุสิตนะคะท่านนี้คือวันนี้ถึงแม้จะมีคำสั่งย้ายแล้วแต่วันนี้โดนเรียกสอบด้วยคุณเฉลิมวุฒิที่โดนไล่ออกมาจากห้องก่อนคุณธีรดลคนที่ก่อเหตุเดิมเป็นหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยของสวนสัตว์สงขลาถูกคำสั่งย้ายค่ะเป็นการย้ายแบบฟ้าผ่าไปปฏิบัติหน้าที่นักบริหารเจ็ดผู้เชี่ยวชาญสวนสัตว์สังกัดสำนักอนุรักษ์และวิจัย
ซึ่งจะมีผลวันที่ห้า
ใช่ค่ะวันจันทร์
ถูกไหมฮะอันนี้คือมือปืนนะฮะถัดมาจริงๆก็มีคนอื่นโดนย้ายอีกครับฝ้าย
อืมทั้งหมดสี่คนคนที่สามคือคุณอุทัยภูลยรัตน์ค่ะเป็นหัวหน้าโภชนาการสัตว์ รักษาการหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์คนที่สามนะคะ
อ่าเดี๋ยวช้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนภาพก่อน
ค่ะ
เนี่ย
คุณผู้ชม
ทำไมมันชอบออกกันจังเลยอ่ะ
คุณอุทัยท่านนี้อยู่ฝ่ายโภชนาการสัตว์ของสวนสัตว์สงขลามีคำสั่งย้ายไปนักบริหาร
โธ่ แมว ตอนนี้จะได้เป็นไหมเนี่ยห้องใหม่
เรื่องของเก้งพระราชทานที่หายไป
ไม่ได้เป็น
และประเด็นคือ
นะ
นะฮะ
ไม่ได้เป็น
กำลังต้องถูกพิสูจน์ว่างูกินร่อนออกมาหรือแล้วมันไม่ใช่นะฮะหรืออาจจะพูดแบบภาษาบ้านๆหน่อยคือเหมือนกับพอสัตว์มันหายไป เอากระดูกมาแทนหรือเปล่าเพื่อจะตบตาว่างูกินถูกไหมฮะแล้วบังเอิญว่ามันหายสองตัวซ้อนคุณผู้ชมครับวันนี้ทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ยเราลงไปในพื้นที่เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าณวันนี้เองเนี่ยเขาจะต้องมีการตรวจสอบ
ติ้ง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 
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
นี่ค่ะนี่คือซากของกระดูกเดือนเมษายนนะคะคือมันกลายเป็นกระดูกหมดละแต่ทางเจ้าที่เขามีวิธีการตรวจว่าเก้งตัวนี้หนึ่งตายระยะเวลาเท่าไหร่มันจะตรงกันกับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ตัวของเก้งเผือกหายไปจากสวนสัตว์จริงไหมสองเป็นเก้งเผือกจริงหรือเปล่าตามที่สวนสัตว์สงขลายืนยันแล้วก็สามสาเหตุการตายตายเพราะอะไรนี่คือประเด็นที่หลังจากเนี้ยมันจะต้องมีการสาวแล้วน่าจะต้องสาวยาวเพราะถ้าสุดท้ายแล้ววันนี้ท่านผอสุริยาลงมาตรวจแล้วมันไม่ตรงเรื่องใหญ่
บทใครดีเนี่ย
เรื่องใหญ่แล้วเป้าก็จะต้องมาหาทั้งผอสงขลา
สีแดงแล้วกัน
และเป้าก็ต้องมาหาสัตวแพทย์ซึ่งดูแลสัตว์ทั้งหมดคุณผู้ชมครับนี่จึงเป็นปมสำคัญว่ามันเกิดอะไรในสวนสัตว์สงขลาถ้ามันโดนงูกินจริงอ่ะมันน่าจะจบแต่ถ้ากระดูกมันไม่ใช่อ่ะแสดงว่าจัดเรื่องกันขึ้นมาหรือไม่
ว้า
สวนสัตว์สงขลาคุณผู้ชมฮะผมให้ดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ถูก
สวนสัตว์สงขลาเนี่ยบอกว่าเปิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่
อะไรเนี่ย
สามตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีพนักงานทั้งหมด สามร้อย แล้วก็เป็นลูกจ้างดูแลสัตว์ต่างๆ
โอเค
สองร้อยสิบสองคน
เสร็จละ
พื้นที่สวนสัตว์กว้างขวางค่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ ซึ่งปรากฏว่าพอมีประเด็นนี้ขึ้นเนี่ยตัวของตุลาคมนะคะ
ตัดอะไรตรงนี้
ท้ายลูกชายของท่านเนี่ยเพิ่งโพสต์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเป็นภาพสุดท้ายของครอบครัวในวันที่ตัวท่านผอ.สุริยารับตำแหน่งผอ.สวนองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
โอ้
แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยครอบครัวถ่ายมาเป็นรูปสุดท้าย
God
และลูกชายบอกว่า
เร็ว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 
อยากให้ดูแลคุณพ่อเหนื่อยมามากแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องห่วงขอให้คุณดูแลเต็มที่
อืมได้ไง
หนึ่งตุลาคม
ไปเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องล่ามโซ่แล้วส่งภาพกลับมาให้ญาติคุณผู้ชมครับล่าสุดแจ้งให้ทราบเจอน้องเลยนะฮะสุดท้ายเล็กปัญญานำน้องกลับมาส่งฮะลงเอามาส่งเนี่ยเห็นบอก
โฆษณาไร้สาระมาก แต่ไม่ได้เปิดนะ หกปิ๊บ ตึง ตึง
ว่า
ตึง
เจอน้องฮะเรื่องภาพเก่า
ตึง
โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนที่เจอน้องกิ๊ฟเนี่ยฝ้าย
ไม่นะ ไม่ได้เป็น
เห็นบอกว่าจริงๆวันนี้ทีมข่าวเราลงไปในพื้นที่
เป็นไปได้เนี่ย ตาต่อไปเลยแล้วกัน
เจ้า
ได้เป็นไหมนะ ไม่ได้เป็นอีกแล้วตาต่อไปเลยก็แล้วกัน
เขาบอกว่า
ในที่สุดก็ได้เป็นละ
ไม่ได้คิดจะทำร้ายน้องกิ๊ฟหรือฆ่าน้องกิ๊ฟหลังจากนี้หนูหนิงยังบอกกับเราด้วยนะครับจะให้กิ๊ฟไปอยู่ที่อื่นเรื่องจะได้จบสักทีเพราะเกรงว่าเดี๋ยวเจ้าเล็กมันจะกลับมาใหม่ฟังเสียงคุณหนูหนิงหน่อยฮะ
อะไรก็ไม่รู้ เล่นตั้งหลายตา ตัดตั้งนาน ไปละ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 
รอยฟกช้ำตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ไม่มีใครเจออ้าว
ก็มีรอยมีดแล้วก็หัว
อ้าว อ้าว
แล้วก็มีน้ำร้อน
สวยแน่เลย
เขาบอกว่าเขาล้างแผลแล้วค่ะ
สวยแน่เลย
เขาซื้อยามาให้ล้าง
สวยแน่เลยอ่ะ
มีค่ะมี น่าจะเป็นมีดที่มีดตรงนี้ค่ะ
What the What Report เองยังไม่รู้เลยว่าใคร
ค่ะ ยังไม่ได้เอาฟ้องตำรวจสอบสวนค่ะ น้องมี
นี่แวร์ไปเลย
เลือดออกมาด้วยความปลอดภัยของหนูเนาะ
เต็ด เต็ดเต็ดเต็ด
หนูก็ต้อง
ผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะมันมีอันหนึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเล่าตั้งแต่น้องหายวันที่เท่าไหร่นะฝ้าย
เต็ดเต็ดเต็ด
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้ากันยาถูกไหมฮะแล้ว
วันที่น้องหายไป
นี่แน่
ตอนนั้นมีการระบุเนี่ยนะฮะจากบรร้ดาคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเจ้าเล็กเนี่ยมันมากับน้องทรายน้องทรายเนี่ยเป็นลูกสาวคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้น้องทรายขอเปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวีนะฮะแล้วยืนยันกับเราว่าหนูไม่เกี่ยวกับพี่โดยยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
โอ
พ่ อเป็น
Oh my god, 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 oh my god.
คนทำจริงลำพัง ทางฝั่งของ ที่ยี่สิบเก้าป้ายเขาบอกว่าเขาไม่ได้ร่วมกับพ่อในการไปฉุดน้องกิฟถามว่าแล้วทรายทรายอยู่ไหนทรายบอกกับผู้สื่อข่าวของเราก็คือน้องไอซ์ธนพงศ์
เร็วๆสิ อืม ใครจะโดนเตะออกนะ
น้องกิฟไป แต่เอาหลักทั้งหมดน้องกิฟบอกว่าหนูเนี่ยโดนสังคมประณามต่อว่าหนูขอชี้แจงกับอมรินทร์ทีวีอย่างนี้
ไม่มีใครโหวตเราเลยอ่ะ สมกับชื่อจริง Not me
ก็แล้วกันหนูไม่ได้ร่วมมือกับพ่อ
Not me
แต่แค่ทำให้สีผิวเสียหาย
จริงด้วย
เพราะว่าตอนเช้า
เนี่ย อยู่ดีๆก็ชนะให้ impostor ใหม่เร็ว
กันยายนตอนเช้าไปโรงเรียนของวันที่ยี่สิบเก้ากว่าจะเอาน้องไปประมาณ
กลับมา impostor เหมือนเดิมห้องใหม่ เย่ เย่
สี่วันกลับมาส่งก็คือสามตุลาคมตอนตีสี่ส่งที่บ้านของน้องค่ะจังหวัดสกลนครตอนตีสี่ที่หมู่บ้านหนองประดุกระยะห่างก็คือประมาณห้า
เย่ เย่เย่ เย่ ทำไมมันต้องมีสามทำไมมันต้องมีสองคนด้วย
คุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากน้องทรายจะไม่เกี่ยวแล้วพี่สาวของเจ้าเล็กก็เปิดใจกับอมรินทร์ทีวีเหมือนกัน
ไม่เอาหน้าออกมาเร็วให้เหลือคนนึง ให้เหลือคนนึงจะตามมาทำไมตั้งเยอะ
บอกว่ายังไงนะเขาไม่ได้เห็นดีเห็นชอบกับเจ้าเล็กนะฮะตอนที่เจ้าเล็กอุ้มน้องกิ๊ฟไปเนี่ยปรากฏว่าเจ้าเล็กโทรมาหาพี่สาวชื่อว่าคุณสกุณาค่ะบอกเลยว่าตอนนั้นโทรศัพท์ถามถามว่าอีหยังอีหยังก็คืออยากจะรู้ว่าเฮ้ยเอากิ๊ฟไปเนี่ยกิ๊ฟเป็นยังไงปรากฏเจ้าเล็กตอบบอกสบายสบายแค่คนทะเลาะกันยอมรับว่าตัวเองโกรธมากนะฮะเลยด่าน้องชายไปว่าด้วยความเคารพนะฮะมึงจะเอายังไงมึงจะกลับมาไหม
จะตามมาทำไมตั้งเยอะเนี่ย
เพราะไปอุ้มเขาแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องที่สำคัญปรากฏเจ้าเล็กตัดสายโทรศัพท์ไปเลยฮะมันมีประโยคนึงซึ่งวันนี้พี่ชายเล็กนะฮะฝากบอกถ้าเล็กดูอยู่นะฮะบอกว่าพี่ดีใจเด้อที่เล็กเอาน้องกิ๊ฟมาคืนแต่ถ้าอยากให้พี่สาวคนนี้ดีใจกว่านี้มอบตัวกับตำรวจหรือนักข่าวซะลองฟังเสียงคุณสกุณาหน่อยครับ
What? Why me?
น้องเนี่ยไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าทำเพราะมันอยู่กันตั้งแต่อายุสิบสองปีนะเมียคนนี้นะ
จริง
มันรักของมันมากไง ตอนนี้ก็ไม่ขออะไรมากมายถ้าคิดได้ก็มอบตัว มันไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่มันมีหลายคดีติดตัวด้วย หลายคดีติดตัวก็มันไม่ถึงขั้นถึงฆ่าคนตายแค่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยคือแค่เอาน้องกิ๊ฟมาคืนพี่ก็สบายใจเรื่องอื่นปล่อยเลย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะกับการเรื่องนะฮะเรื่องที่น่าเห็นใจและน่าสงสาร
เป็นไม่ได้นะจะโหวตเราทำไม Not not me.
คนทำมาหากินนี่นะฮะคุณลุงอายุเจ็ดสิบปีลุงเสน่ห์ขันประภาแกขับแท็กซี่แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเรียกแท็กซี่หลังจากนั้นพออาศัยจังหวะเข้าซอยเปลี่ยวเสร็จสับบอกเนี่ย
Yeah. โอ้เกือบเกือบโดนเตะออก เมื่อกี้ใครบอก not เมื่อกี้ใครบอกสีเหลืองกับสี
เดี๋ยวผมช่วยขับรถหน่อยผมจะหาเพื่อนี
เมื่อกี้ใครบอกส ฟ้าอ่อนกับสีชมพู
อ่ะหาเพื่อนไม่เจอแล้วหลังจากนั้นจับมีดเนี่ยนะฮะปาดคอลุงเลย
สีเขียวเหรอ เขียวเข้มใช่ไหม
คุณผู้ชมฮะเห็นสภาพรถของคุณลุงเสน่ห์ใช่ไหมฮะจุดนี้ก็คือซอยเฉลิมกรุงฉลองกรุงสิบเอ็ดครับคุณผู้ชมฮะอยู่แถวย่านลาดกระบัง
ตายแน่
โดยเบื้องต้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นว่าเลือดสาดกระเซ็นมีผมผมตกงานนี่คือภาพตอนทีมข่าวไปมานะฮะ
กดทำไมเดี๋ยวกอไปเลยแล้วกันไร้สาระ
อ่าเดี๋ยวดูนี่นะฮะ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่ เกิดขึ้นถ้าไม่ได้พลเมืองดีช่วยเนี่ยลุงอาจจะเสียชีวิตล่าสุดลุงยังสาหัสอยู่นะฮะแล้วเบื้องต้นเนี่ยเราโทรศัพท์สอบถามญาติบอก
Good job.
ตอนนี้ลุงปลอดภัยแล้วอ้าวพักแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาครับ
Good job.
อืม หาย ตกงานจะไปทำงานมันเจ๊ง
แปรงไปไหน
นะ
ไปแปรงฟัน
อมอยู่ไอ้เนี่ยเอาโป๊ะไว้มากๆหน่อย จะไปแปลงเลยมันจะอมอ่ะ แล้วควันพุกแมงกินแล้วนอนตัวจะอมจะก็ถูกซ้ำไปเลยเสียไป
กิจับ
ไปลูก พอใช่ทีกับทุบครับผู้หญิง ทำถึงถือ ดังเลยดังเลย
หยุดก่อนเล่นไปเซิร์ฟเวอร์สักตาหนึ่งก็พอ
ไปไหนเลี้ยวปวดเลี้ยวชามาก
เดี๋ยวก็จบคลิปแล้วแหละ
แวะ
จบคลิปแค่นั้นแหละ ขี้เกียจเล่น